ข้าวนั้นถือเป็นสินค้าสำคัญนะคะที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ แต่ว่าเมื่อเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบในอีก 3 ปีข้างหน้า ไทยนั้นจะต้องปรับตัวอย่างไรติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
แม้ในขณะนี้นะคะข้าวของไทยจะเป็นที่หนึ่งของโลกทั้งในเรื่องของคุณภาพราคาและก็ความต้องการในตลาดโลกนะคะแต่เมื่อรวมเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC แบบเต็มรูปแบบในอีก 3 ปีข้างหน้าชาวนาไทยรวมไปถึงผู้ประกอบการในวงการข้าวของไทยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบทบาทวิธีการค้าขายค่ะเพื่อรองรับตลาดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นรวมไปถึงการแข่งขันที่จะเพิ่มสูงขึ้นอีกด้วยค่ะ รัฐบาลมุ่งมั่นจะให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าข้าวของอาเซียนหลังรวมตัวเป็น AEC เต็มรูปแบบโดยมีการเปิดเสรีในการทำธุรกิจค้าข้าวซึ่งจะทำให้นักลงทุนอาเซียนจำนวนมากไหลเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในไทยอย่างแน่นอน ผู้ประกอบการข้าวไทยเองก็ไม่ควรรอช้าให้เพื่อนบ้านเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ในไทยไปจนหมดก่อนแต่ควรคว้าโอกาสการเปิดเสรีการค้าการลงทุนไปแสวงหาทางรอดในประเทศเพื่อนบ้านเช่นกันโดยเฉพาะกัมพูชาที่ต้นทุนการผลิตข้าวถูกกว่าไทย
เรามีโอกาสจะไปลงทุนในพื้นที่ใหม่ๆนะคะในประเทศใหม่ๆที่มีทรัพยากรหรือว่ามีต้นทุน ของสินค้าข้าวเนี่ยถูกกว่า ในปัจจุบันก็เป็นโอกาสให้เราได้ทำการค้านะคะแล้วก็ขยาย การลงทุนของเราไป
นอกจากนี้ยังไม่ควรประมาทหรือวางใจกับการเป็นเบอร์หนึ่งอย่างที่เป็นอยู่เพราะเป็นการกินบุญเก่าจากการที่ไทยมีพันธุ์ข้าวดีแต่เมื่อเป็น AEC แล้วหากอุตสาหกรรมข้าวของไทยยังขาดความจริงจังในการวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวต่อยอดสร้างความเข้มแข็งให้กับข้าวไทยคู่แข่งอาจเข้ามาทอนส่วนแบ่งตลาดจากไทยไปอย่างไม่รู้ตัว
ในการสร้างตราสินค้าข้าวไทยในเวทีโลกเนี่ย ยังแบบลุ่มๆดอนๆนะผมว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้เยอะ นะครับถ้าเราทำตรงนี้เรื่องการสร้างตราได้เข้มแข็งเนี่ยบทบาทของข้าวไทยในเวทีโลกเนี่ยจะมีความโดดเด่นเนี่ยมากขึ้นนะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ ประเทศไทยก็ต้องนะครับใช้ ยุทธวิธีทางการทูต นะฮะเพื่อจะไปสร้าง พันธมิตรคู่ค้า ประเทศใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้น
ความรู้ความเข้าใจใน AEC จะทำให้ผู้ประกอบการข้าวของไทยอยู่รอดและรับมือการเปลี่ยนแปลงได้แต่ที่สำคัญคือต้องหาจุดยืนเพื่อแข่งขันให้ได้เพราะหากหยุดนิ่งไม่แข่งขันก็ยิ่งแพ้